สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้านพ่อพี่เปานะครับ เฮาก็มาเล่นนา เอ้ยบ่แม่นไปเล่นอยู่บ้าน
บ้านเพิ่นติดนานะครับบ้านติดไร่สวัสดีครับ
นี่ครับ น้องฟิล์มครับไอ้ก้องครับ
สวัสดีครับ
น้องบรรยากาศ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
คุณพ่อเพิ่นก็ดำนาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสู่ทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้
เตรียมยศ
อืมกับกะ
พาเพิ่นดำหน้าเขาปะเขากำ
ดำนา
หน้าเขากำเลยนี่
ขากำ
อันนี้เพิ่งซ่อมแล้วนะครับว่าสิมาเอามอไซค์
อ๋อน้ำร้ายเนาะพ่อ
บ่วิปลาบ่พ่อ
ฮะ
ปลา
ปลาหลายครับ
บ่
ปลา
พี่น้อง
นี่มันท่วมมากเหรอครับนี่
บรรยากาศแบบดีเลยยามแลงนี่
น้ำลงนี่มาก
อืม
มันมีคลองนี่นี่อยู่ข้างถนน
น้ำคลอง
อ๋อ
มันไหลเป็นเถือบลงมาเด้ มันเถือบเนี่ยมันสูงอะ
มีคลองลงมานี่
ครับพี่น้องครับ
เสียงค่อยบ่ฮ้อง
บรรยากาศ อยู่บ้าน
ค่อยบ่ง้อ
แบบ
ง่วง
ง้อ
ดำนา
เสียงวัว
เป็นเขากำ
อ๋อเลิกเติบเลยเนาะ
เอาบ่ได้ซ้อมก็สิลงซอยพ่ออยู่ดอก เอาแบบมุนมีตีแรงแล้วนะพี่น้องนะจับจุ่มหนึ่งใส่กันเลย
เลยเห็ดหน้าโยน
อ้าวบ้ากล้อง
สวัสดีครับ
ไปได้แฟนคลับ เอฟ ซี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ผมก็มา
ก็ได้พากันแล้วไว้เนี่ย
บ้านพี่เปาครับพาน้องฟิล์มน้องกายมานำแต่ผมกับฟิล์มครับ
ยังไม่เหลือได้พ่อ เขาพักเบรก
มากันแล้วล่ะ
เอามีต่ออีกดีนี่
แม่นครับทุ่มหนึ่ง
มากันแล้วล่ะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็มาเอามอไซค์
เดี๋ยวหากินข้าวก่อน
ครับ มอไซค์กับอ่ารถเก๋งพี่เปา
เลิกบ่ผ่อน
เอาไว้ถ้าไปอ่า
อันคุณลงสามเมตร
อืม
เฮ็ดงานครับ
คุณลุงขึ้นมาเห็ดหน้า
ขับรถไปฝึกไปซ้อม
เดี๋ยวยืนลงนี่ก็
เต้นกับเขาเจ้า
เอาดินขึ้นมาถมนี่
<laughs> ไปสายดู๋หลายจนเขาเจ้า ให้จ่มให้ว่าซั้น
สามสี่ปีแล้วก็
ญ้อนบ่มีรถ
เอางี้ไอ้มันเบิ่งเนี่ยล่ะเบิ่งมาแล้วล่ะ
นะครับ
พ่อแล้วสิเอาไปกิน
เห็นแล้วพ่อ
ตอนนี้ก็ เวลาสี่โมงแลงครับพี่น้อง
ซีซีเทสคลิปได้ป่ะพ่อ
สี่โมงแลง โอ้ย สี่โมงแลงแล้ว นะครับตอนนี้ก็
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิพาซีเทสพี่น้องนะ
ก็เลย ก็เลยสิบ่ได้กินข้าว
อันนี้แล้ว ก็สิพากันขี่ไปสำนักงานน่ะบัดทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปป่า
อืมไป
บัดนี้เราสิพากันไปหาปลา
กินหัวอาหารเม็ดไม่กินหรอก
เหรอ
หาปูหาปลา
ครับ พี่น้องครับ
เอางานหรือไม่บ้างเนาะ
เราจะไปเกี่ยวป่าเนาะ
บ่อึดเด้ปลาพ่อว่า
เดี๋ยวไปหาป่าครับพี่น้องครับ ไปละ ดูพี่น้อง ดู
หัวหารตัวนี้ก็
ฮึบ เอ้า
ว้า
ปลาคืออะไรเนี่ย
เจ๊ไปเลย ตื่นคนบ่
หรือมันอาจจะไม่อยู่ตรงนี้เอาไหม เมื่อยว่าพี่น้องผมกับว่าได้ตัด <laughs> ผมไม่มีเวลาไปตัด เนาะ
สุดยอด
หลายคักปลาซิว
ปลา
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วบักบิ๊กเอฟมาแล้ว โอ้หลายคักปลาซิว
โอ้ยมีเปลจั่งซี้แหน่เนาะ ห้อยอยู่สำนักงานแหม
ฮะ
มีเปลจั่งซี้แหน่เนาะ ห้อยอยู่สำนักงานเป็นตา
ซื้อไว้ซื้อจักสามมาเอาไป
สำบาย
ปลูกไว้
สวัสดีครับพี่น้อง
ปลูกไว้ท่า
สวัสดีเทื่อที่สอง อู้มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
อืม ที่ว่าสิไป
ว้ายมันก็
ซื้อไอ้
ซุมน้อยน้อยมันสิมาตรวจงานกันเดะมันจะเอิ้นกันมาเดะ
แม่น เออบรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดี ยามฝนตกมานี่ โอ้ย พู้นล่ะเปียก <chuckles>
โอ้เยอะอยู่นะปลาเยอะอยู่นะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ผมบ่ค่อยเก่งปานใด ยังบ่มีประสบการณ์ในเรื่องการแบบ เว้าดู เอาง่ายๆว่าเว้าบ่เก่งเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดเว้าบ่เก่งนี่ติ
อืม พู้นนะครับ ถ้า ไปเฮ็ดงานเด้อ เปิดฤดูพู้นนะครับ ผมสิเว้าบ่หยุดเลย
แม่นพี่น้อง
<chuckles>
เออ ก็ พักเบรกพี่น้อง เจอกันอีกเทื่อกับพุ่นละทุ่มหนึ่งพุ่นละ
ชุบอยู่บ่ไหว
เว้าเรื่องอ่า การซ้อมรำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เมื่อยอยู่แต่ว่าก็ ต้อง สู้ต่อไป อิหยังวะ
<laughs>
เอาว่าเว้านำเขาเจ้าแหน่ติล่ะ
ผมก็สไตล์เดียวกันนะครับกับอ้ายยังเว้าบ่ค่อยเก่งครับ
น้องฟิล์มครับเพิ่นมาอยู่นำ
นี่ก็บรรยากาศดีตั่ว แดดแรงว่าซั้น ตกคืนมานี่ก็
มืด
มืด
ว่าซั่นไป
แม่น
อา
ค่ำมาแล้วมืดโลด
คันฝนตกมานี่เปียกเดะนำนี่
คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องบ่บ่มีหยังบ่มีสาระเลย คลิปนี้แบบเรียวๆแบบสดๆนะ
อืม
นั่งเล่นเว้ากันกับไอ้ก้องกับน้องเนาะ
นอกกันกับปลา
น้องฟิล์มพี่น้อง นั่งเบิ่ง ไร่นากับปลากินหัวอาหาร
ซึมซับบรรยากาศนะ
หาก็เบิ่ง บรรยากาศ มื้อนี้เราก็
บ่ธรรมดาเดะกินแบบว่ากิน เพราะว่าเพิ่นดำนา
กินโคลนกินหยังแหม
แม่น สำหรับใครที่ติดตาม
กินโคลนกินน้ำกินธรรมชาติ
พี่ก้องหรือน้องฟิล์มหรือน้องสกายก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ ที่ติดตาม รักพวกผมด้วยนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆเด้อ
ว่าแล้วก็เจ้าอันนี้ อันนี้น่าสินี่บ่ลมพัดบ่นี่มัน มันเลยโหงอยลง
ได้ก่อน
ไปส่ำนั้นบ่
อันไหน
เออ
พอเราสิเอา
ติ
เนี่ย
อีหลีนะพี่พี่บ่เคยเฮ็ดจั่งซี้เลยเดะพี่ได้แต่พี่เฮ็ดแต่แบบว่าแบบ ปลูกมัน ปลูกมัน ปลูกอ้อยจั่งซี้แหม
คันน้ำหลายมันก็เกิดคือเก่า
ปลูกอ้อยแล้วก็ยกข้าวแหม เอาไม้ไม้ไม้ไผ่แหลมแหลมเสียบจั่งซี้แหม
หากมันลงดินเนาะ
แม่น น้ำหลายบ่พอน้ำมันแห้ง
อันนี้แบบ
มันก็สิลงอีก
เป็นแบบ น้อยนึงก็สิแบบปักเอาเนาะแต่ว่า
อันนี้จักไร่วะตีตีเนี่ยจักไร่
อีพวกที่มันล้มเนี่ย
สี่งานก็ไร่หนึ่ง
พ่อพ่อมันสิแบบโยนปักเอาปักเอาเพราะว่า
อันนี้น่าจะวางไร่ ไร่กว่า
ดินมันบ่ได้แก่นนะพี่น้องมันเป็นตมแบบเหลวๆโยนเอาแบบจั่งซี้บ่คือ
ไร่กว่าแล้วเนี่ย หม้องนี้เด้หม้องนี้หมายถึงแม่นแม่นแหละบ่เดะ
ไอ้ที่พวกมันล้มล่ะ
นั่นล่ะโยนกระจายเลย
เออกระจายแบบฟิวเลยบ่
โยนเป็นมัดเลย
โห แต่ว่าถ้าแม่นอ้ายดำน่ะอีอีซ้ายขวางขวางหมู่โลด ซ้ายขวางโลกนะ ป๊าดใหญ่เติบเลยนี่ บ้อนบุ้มโลด
คือว่าพ่อพ่อเพิ่นดำรายงามเลยครับ
พู้นน่ะ
เพิ่นดำรายงามเลย
ตัวใหญ่ก็มีนะพี่น้อง บ่ค่อยขึ้นมาให้คนเห็น สำหรับใครที่ว่าเสียงผมทำไมเป็นแบบนี้นะครับ บ่สำบายครับพี่น้อง ผมก็ไข้แน่ เราจะไปรอลุ้นกันที่ ใครจะได้โชว์ไหนนะครับ น้องฟิล์มไอ้ก้องสิได้โชว์ใดเนาะ
แม่น
อ่า ท่าลุ้นท่าเบิ่งกันพี่น้องครับ เปิดฤดูกาล สาวน้อยลำเพลินโชว์วันที่เท่าไหร่
สามสิบเอ็ดสิงหา
สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ
ใช่ครับ
ฝากพี่น้องติดตามนะครับเด้อ
บรรยากาศดี
บรรยากาศบ้านมันดีแห้งครับพี่น้อง บ่มีหยังแบบ ผมนั่งอยู่ผู้เดียวเบิดมื้อก็ได้เดะเนี่ย มันแบบ เนาะจักสิว่าจั่งใดล่ะเราใหญ่มาจั่งซี้ ถ้าแม่นบ้านเราเราบ่ได้ซ้อมนี่ฮ้วยเล่นแล้วเดะนี่
เนาะตวนเลยเนาะ
เออ มี บันไดมีหยังพร้อมพู้นน่ะ
พ่อเพิ่นว่าลึกสามเมตร
โอ้ลึกอยู่นะสามเมตร
ท่วมหัวอยู่ครับเห็นมือ
เอาเอาอ้ายน่ะมาลงเนาะไอ้หยังเกาะไอ้ยาวไหม ไอ้ยาวเป็นตาเบิ่งไหม
<laughs>
<laughs> คือสิเสียปั๊มเลยเนาะเอาตัวลงไป
แล้ว
กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายครับพี่น้องกะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้กะคลิปนี้กะขอบคุณครับสวัสดีพี่น้องครับ จบคลิปบ่สวยเลยว่ะ ก็
เป็นหน้าที่ไป
เนี่ย
เป็นหน้าที่ไปน่ะ
โอ้ยไปที่สิบนาทีไปเด้
บื้ย
เออ
อ่ะตอนนี้กับผมก็ สิไปรับพี่น้อง นี่ก็มาเอารถเอาล่าเอามอไซค์เพื่อจะไปเฮ็ดงานมื้อนี้ครับเวลาหน่อยว่าซั่น
ครับเพราะว่า เวลาหน่อยพี่น้องเนาะเวลาหน่อย ครับเพราะว่า
ถ้ามีเวลาหลายก็สินั่งไลฟ์สด
แม่นครับ
กันละพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวไปจังไป ไลฟ์สดใหม่นะพี่น้องเนาะ
แม่นว่าหกโมงเขาเจ้าก็สิเอิ้น
แม่น แม่น
เอิ้นแล้ว
แม่นครับ กะคลิปนี้กะสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมบ๊ายบาย
ับสวัสดีพี่น้องครับ ถ่ายปกถ่ายปกของ